ยามมันแรง
นักแสดงไง
ใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงปานี หากจะดำกระดำใจกันกายสาวอีสานมองเบอร์ คนเยอะมากครับ คนคือหลายแท้ คนหลายมาก ขนาดไม่ดื่มมาเนี่ยถ้าดื่มตะขนาดไหน หากจะดำกระดำแต่ไกล สาวอีสานมองเบอร์สองกระเบอร์ลอยข้ามแหลมลอยหอยหาย เห็นว่าน้องเป็นนางสาว บอยอยากมามั่นหมายคอยแล้วปีน้องนี่ยังไง คอยคอยคอยน้องคอยจนอาย สวัสดีครับ ขออนุญาตทาลิปนะครับขออนุญาตทาลิปนะ เดี๋ยวขออนุญาตทาลิปนะครับ
อีกหนึ่งเพลงจากพี่ต้อม รชนีกรผู้ชายในฝันครับ
เพลงแบบพี่ต้อมพี่ต้อมร้องเพลงเก่ามากเลยอ่ะ
ก็ดูอายุพี่เขาด้วย
ตั้งแต่เป็นสาวเป็นกาย เมื่อเดือนฟันดีนา ฟันฟัน พี่ต้อมร้องเพลงสมัยใหม่ได้ปะ มันลึกไป มันลึกไปมันเป็นคอนเสิร์ตอะพี่ต้อม
อันนี้
อันลอด ส่งให้เลยสิ เสียบหูให้ตั้งหลายคนเสียบหน่อยเสียบก่อนตั้งห้าหกที
ตกใจตื่นมาตีสี่แม่เสียดายจัง เสียดายออกสื่อสื่อเราอยู่นี่ ตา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 
อ่าให้ฉันก็ด้วยคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิก กระซิกกระซิกน่ารักน่าดี เพื่อนอ่อนอ้อซอ
เตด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 
ทำสนองอาที ถ้าที่อยู่ว่างว่างถ้าถูกลวนลาม
จะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บ
เขาจับเข้าจี
พอตกใจตื่นมาตีสี่แม่เสียดายจัง ขอเพลงเมลอน พี่รัชนีขอเพลงเมลอน พี่ตั้มขอเพลงเมลอนถ้าร้องได้ให้แสนหนึ่ง นะ พี่ตั้มถ้าเห็นไลฟ์สดน้องดิวนะเมลอนพี่ตั้มไปซ้อมมาให้แสนหนึ่งเลยมาลัย
กลัวละเรื่องฟังฉันดี
เมลอนเมลอนเลย
อะไรน่าอีกกระซิกกระซิกน่ารักน่าดี เพื่อนอ่อนอ้อซอ ทำสนองปากดี ทำว่าอยู่ว่างว่างถ้าถูกลวนลามจะทำไง
คนเยอะมากครับแฟนคลับคนเยอะมาก
ความคิด
น้องดิวเต้นยังไม่หยุดเลยวันนี้
ของจี เข้าใจแล้วถูก
แม่เสียดายจัง เสียดายจัง โอเคพี่ต้อมลงได้ โอเคครับ
สวัสดีพี่ต้อมรัชนีกรพันธ์มณีครับพี่น้องครับ
มา โอเคครับไปต่อไปครับ
วันนี้มาให้เกียรติกับทีระเบียบวาทะศิลป์เมื่อคืนนี้ไปนนทบุรีต้องกันนะครับ
ขอลำเรื่องต่อกรครับ อะดรีนาลีนดูสนุกมากเลยอ่ะทุกคน
พี่น้องครับพี่น้องครับขออนุญาตรับรางวัลสักครู่นึงนะครับ ขอบคุณหลายๆครับทุกท่านบอกความเพลงแห่งใจพี่น้องเดี๋ยวพี่ต้อมเชิญด้านกลางเวทีสักครู่หนึ่งนะครับโอ้ไวตัวเองเลยอ่ะอะไรอ่ะโอ้ไวตัวเองเลย
น้องต้าวหยองยังไม่เข้าหลังใช่ใช่ พี่ต้อมเชิญกลางเวทีครับพี่ต้อมโอเค
ทำไมอ่ะครับ
โอ้หอม
<laughs> เดี๋ยวเชิญลงทีนะจะได้ไฟสวยๆตรงนี้อ่าหลายท่านหลายคนนะฮะคุ้นเคยกันดีมีผลงานละครเจ็ดสีอะไรบ้างที่เป็นแฟนที่ผมจำได้ตอนนั้น
น้องน้องหยองยังไม่เข้าเวทีเลยอ่ะ
อ่าโอ้ตอนนั้นใช่ไหมคะ โอ้กำลังจะบอกตอนนี้เลย
<laughs> ตอนนั้นและตอนนี้ครับ
แล้วตอนนี้
น้องหยองนั้นถ่ายรูปอยู่เลยอ่ะ
ตอนนั้นมีอะไรกันบ้างเอ่ยพอจะจำกันได้ไหมคะ
มีเรื่องอะไรบ้างครับ เออโอ้ย
เยอะเลย
เออ
ก็
ครับ
มี คิดว่าทุกคนต้องจำได้คือเอ่อทองเนื้อเก้า
ทองเหนือเก้าอีลำยองครับ
อีลำยองค่ะเพราะว่าตั้งแต่เล่นมาเนี่ย
ครับ
มีคุณเรื่องเดียว
ทำไมครับ
นอกนั้นอีหมดเลย
<laughs> มีอะไรบ้างครับ
<laughs> ตั้งแต่มี
เออ
เออ่ะอีลำพึง
อีลำพึง
กระสือ
ก็วัน
กระสือครับ
อ่ะอุโบขัน
นี้สนุกมากนะครับดิวบอกได้เลยว่าบรรยากาศก็คืออบอุ่น
อุโบถานี่
เอ่อผู้แม่น้ำโขง
ส่วนมากกับสิมิตาแบบคนอีสานบ้านเฮานะ
โขงอีกโอ้
อีสา
ครับที่มาเบิง
สา
อีลำยองยองโอ้อีเพียบเลย
มาเบิงหมอลำครับกับสิมีแบบอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องผู้ใดติดตามโนเดียวกับ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งละครที่อาจารย์ชนะแล้ววันนี้เอาเพลงแม่มาร้องด้วย
รักษาวัฒนธรรมอีสานนะครับเป็นเสียง เสียงล้ำเสียงเพลงนะครับมวลมวลซืนครับ
ใช่ก็คือพี่พึ่งก็คือราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
แต่ว่าวันนี้คนคนหลายอีหลี
ใช่แล้วครับ วันนี้ขอบคุณนะครับพี่ต้อมมีอะไรจะฝากแฟนๆในสำหรับการติดตามในสำหรับช่วงนี้ครับ
คนเยอะจริงๆ
ค่ะก็ก่อนอื่นก็ขอคงต้องขอให้
วันนี้คนเยอะมากจริงๆครับเยอะแบบเยอะแล้วก็
รักกันนานๆนะคะจะเป็นตัวร้ายตัวดียังไงก็อย่าเกลียดกันเนอะเราไม่ต้องการเปลือกทุเรียนเราต้องการแค่เม็ดทุเรียน
อยากจะบอกแฟนคลับว่าแบบมีความสุขมากที่ได้เกิดมาเป็นคนอีสานนะครับเพราะว่า คือเกิดมาเป็นคนอีสานนี่ดิวรู้สึกว่ามันคุ้มมากๆที่ได้เกิดมา
แล้วก็รายการ YouTube นะคะก็มีวิถีชนีแม่ค่ะแล้วก็ชนีเข้าครัว
อยู่ในวัฒนธรรมเป็นคนอีสานมันมันมีความรู้สึกมวลซืนโฮแซลแหละครับ
ครับผมฝากติดตามพี่ต้อมได้นะฮะในช่อง YouTube นะครับครับเอาละพี่น้องครับหลังจากพี่ต้อมเช่นก่อนผ่านไปนะครับวันนี้จะให้พี่ต้อมวันนี้เป็นแม่หมอ
แล้วก็แบบว่าได้มาพบปะพี่พบปะน้องนะครับมีความสุขหลายครับ สวัสดีโอ้คนดูเยอะอยู่เลยสวัสดี
วันนี้จะได้รับบทเป็นแม่หมอ
ค่ะ
นะครับ
สูตรขวัญหน้า
โอเคค่ะ
แต่ว่าวันนี้จะไม่ให้สูตรจะให้โหหวานหวาน
มวลครับพี่เปิ้ลมวลมวลมวล
พาพี่น้องแห่หน้ารอบกรุงเทพสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ
ดีดิวน้องดิวดีใจนะดิวดีใจที่ได้เกิดมาเป็นคน
ดีค่ะ
พร้อมหรือยัง
อีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาสิเป็น
หน้าเวทีต้องช่วยกันทำมาหากินนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะสามโหแล้วจะแห่หน้ากัน
คนจังหวัดใดภาคใดกระซังแต่ยังหน่อยๆเฮา มีกำลังใจให้กันมีความสุขให้กันัและกัน
พร้อมแล้วเชิญพี่ต้อมเลยคร บ
ช่วยกันโฮเนอะ
มีแต่รอยยิ้มเสียงเสียงหัวเราะน้ำกันแล้วก็
โฮ
มอบแต่ความสุขความมวล
ยโฮ ยโฮย
ความมวลซืนโฮแซลนะครับพี่น้อง
พี่ต้อมต้องดังอีก
ฮะ
เอาอีกดังอีก
โฮ ยคนลุกอ่ะ โฮ ยโฮยโฮยโฮย
รอบนี้ขอสูงกว่านี้ สูงอีกต้องสูงอีกมันถึงจะเสียงดังกว่านี้
โอ้ย
ถึงได้ยินถึงบนชั้นฟ้าบนสวรรค์เลยครับ
เอาชั้นฟ้าเลยเนอะ
ใช่เอาสูงกว่านี้ครับ
เดี๋ยวหาคีย์ใจกันนะลูก ว้าย
อย่าเพิ่งลงไลน์นะคะอยากโชว์อีกหลายโชว์เลย พี่ประจวบบอกว่าอย่าเพิ่งลงไลน์นะพี่ประจวบตอนนี้แขนน้องดิวแบบโจ้งแล้ว
เอาฟ้อนเอาบุญก่อนนะพี่น้องฟ้อน อ่า
เอ๊ะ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  แล้วดูคนครับคนวันนี้
แม่ถือผ้าไตรเดินนำขบวนกองยาวพี่น้องงูเฮาหอบเอินขวัญตั้งนาก่อนละพี่น้องงูเฮาหอบเอินขวัญตั้งนาก่อนละ
ลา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 
บวชเป็นพระได้หัวหน้าเด้อแฟนขอบวชทดแทนคุณบิดามารดาหากเพื่อนมือน้ำให้คอยพาไปถึงกลับมา กอดนอนตามหน้าแม่ไอไปก่อนคนดีกอดนอนตามหน้าแม่ไอไปก่อนคน
ขอโทษครับ
ขอเสียงคนมากวนเลย
ครับ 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 หน้าเวทีเลยครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ดิวอยู่หน้าเวทีแล้ว
หากใครเกิดจำเอามาทำเป็นที่พึ่งให้พุทธแก่เจ้าหากพาหากเอามาสง
นี่เดี๋ยวแฟนคลับถ่ายรูป
เลี้ยงน้องสองนั้นจักขึ้นอ่านมือกินดอกให้เจ้าของของใจ ออกพรรษา จังมา เว้า ขอบคุณความรักความแพงจากพี่น้องสู่ผู้สมบูรณ์ให้มีความสุขในการรับชมระเบียบวาทศิลป์เด้อเอาพาพี่น้องไปแห่นาคนะขอบคุณครับ
วันนี้เราจะรู้สึกพี่น้องครับร่วมสืบสานประเพณีการแห่นาคโขนของพี่น้องชาวบ้านโนนสนองอำเภอโพธิ์ศรีจังหวัดชัยภูมิซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานเป็นร้อยปีแล้วพี่น้องครับามความเชื่อที่ว่าเพื่อเป็นการฝึกความอดทนความทนทรมานของเจ้าหน้าก่อนท่านสิมีการเข้าบวชเปรียบเสมือนพระคุณมารดาที่ได้ฝึกทนทรมานอุ้มท้องมาเก้าเดือนมาสั่นพี่น้องนี่คือเรื่องราวของประเพณีการแห่นาคบวชเอาจับดีๆนะนาคเริ่มเลย จับดีๆพี่นา เอามาตกแล้วนะเข้าบวชได้เลย
แฟนคลับนะคะเยอะมาก
ขอบคุณความรักแห่งใจจากพี่จากน้องครับวันนี้หันเข้ามาสู่บรรยากาศช่วงงานเพลงงานก่อนลำพี่น้องครับเริ่มจากพระเอกหมอลำดาวรายเสียงสะกิดใจ เด็กเรื่องพระเอกท็อปธนาชัยมอบความสุขให้พี่น้อง
ห้าแปดหก
จางสังหารใจครับ
เมื่อเรียนนั้นวิวงามเมื่อยามรักว่างวันนี้ที่จะเจอ ทรมานหัวใจแท้น้อง นายมาคอยแต่น้องก็ห่วงเขามาเคลียร์ก่อนโศกกันบ้านมันอีโอ ก็แค่เลยน้อง สายตา คนมอง แล้วก็สงสารแน่โบ
ตอนนี้นะครับบรรยากาศก็
สาวอายที่เรา
คน คนหมักมวนน้องดิวอยากจะบอกว่าแบบมีความสุขมากนะครับที่ได้มาเจอ
ยังยืนมอง
เอฟ ซี ได้มาเจอแฟนคลับก็
ผู้ ใส
มีความสุขครับ
แล้วเบิ่งอยู่แก่หน้าบ่สดใส เจ็บในใน หูกันสาย ถึงแฟนอาย
เวลามันใกล้จะหมดไงเราก็ต้องแบบรีบมาแบบ
เลือดไหลเอา
รีบมาไลฟ์แบบเนี้ย
แล้วเจอกันจ้า
วันนี้บรรยากาศแบบว่าคนเยอะมากเลยครับ ขอบคุณครับ
เห็นเขานั่ง
ขอบคุณเอฟซี
กอดเจ้าไอ้กอดเขา
นะครับ
น้ำตาไหล และเติมจางสังหารใจ เจ้าเปลี่ยนไป โอ้
ไปซื้อกระดาษไหม
เอา จอย สวัสดีครับ หน้าตาดีเสียงน่ารัก
อ้าวอ้าว
ลมวอยวอยเรากำลังตกดินเราเคยเป็นดินแดนเลยกันสองคนแต่วันนี้เราที่
ใครจะเต้ยใครจะอยู่เต้ยกับดิวสวัสดีครับ
น้ำตาลงอกแก่ให้เขาบอกกันเคยซ้ำกันแต่วันนี้เราได้ทางหมดอากายจากกันเราได้เกิดเจอก็
ใครจะอยู่เต้ยกับดิวสวัสดีครับ
แต่ทำไปเห็นใจต่อกัน
คนเยอะมาก
อาจำทันตัวเอา
คนเยอะมากครับ
ขอบคุณกำลังใจครับขอบคุณน้องแมว โอ้ยเห็นน้ำและแกงนั้นการจะได้น้ำตรงไงโอ้ยน้ำและแกงนั้นการจะได้น้ำตรงไงใจคนมันดวงไม่ขาดแข็งในคนจะยืนไม่ดีมาคอยเอาไปลอยผู้เดียวที่อายเป็นคนไปเยี่ยมเขาอยู่ที่เขาตัวเดียวเขาไอ้กับเราอยู่เรียนบรรยากาศไม่สบายก็กันน้องบอกตัวเต็มห้อง
อ้าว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 